สวัสดีค่ะ เรา Mint Jira วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกับสภาพหนังหน้าของเพื่อนเรา เวลาที่ได้ยินมุกของเราว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ มาที่คนแรกกันเลย คนแรกคือเหยื่อของเราคนนี้นี่แหละ เข้ามาใกล้ๆดิ เข้ามาใกล้ๆเรามีคำถามจะมาถามเพื่อน โปรตีนชนิดใดไม่อยากให้คนเกลียดกัน คืออะไรวะ ก็เราเรียนสายวิทย์นะเพื่อน เพื่อนนึกดิที่อาจารย์เขาสอนอะ เฮ้ยไม่รู้จริงๆว่ะ เฉลยเลยนะ โปรตีนชนิดของแอนติบอดี
แอนติบอดี แอนติบอดี
ไปไหน เฮ้ย ลงมาดิ เยี่ยมมาดิ เพื่อน เพื่อน
ไม่ต้องมาเรียกกู
ไม่ต้องมาเรียกกู
เพื่อนเดี๋ยวไปใกล้ เพื่อนผลไม้อะไรชอบใช้แรงงานพระ
ไม่รู้เรื่องของมึงเดี๋ยว
ลองคิดดูก่อน
ส้ม
ทำไมเป็นส้มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน sixth sense กูเว้ย
ให้อันหนึ่ง
ผลไม้ที่อะไรทุกวันนี้กูแดกแต่กล้วย
ทุกวันนี้กูแดกแต่กล้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
เฉลยเลยนะ
เออ
มังคุด
เออ
มังคุด
เพราะ
เห็นไหมเพื่อนเก่งเพื่อนตอบได้
อะไร
ก็มังคุดมังพระมังแปลว่าพระเพื่อน
กูอยากจะจับตบมึง
เพื่อนเรามีคำถาม พวกมึงเนี่ยจะมีคำถาม มะม่วง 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 ไม่ใช่มะม่วง ผลไม้อะไรกินแล้วไม่ง่วง
ผลไม้ มะม่วง
มะม่วง มึงเขารู้กันหมดแล้ว จังหวัดอะไรไม่ชอบกินพริก โคตร dead air รู้ตอบเลยตอบเลย
อยู่ภาคไหนอะ
อยู่ภาคเท่าเดียวกับเราเท่าเดียวกับสุโขทัย10 9 8ผิดเฉลยเลยนะ กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
ตั้งติด
เพื่อนรู้สึกดีเพื่อนรู้สึกดี
ดู reaction หน้ากูหน่อยไหม
เพื่อน เรามีเราจะถาม
แล้วไอ้นนท์มึงก็เอาเป็นนอกเลยชิบหายมันเรียนคาบต่อไปแล้ว
ไหนๆก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนาน ข่าวอะไรเป็นรูปทรง ข่าวอะไรเป็นรูปทรง
ข่าวทรงเครื่องเหรอ
ผิดข่าวทรงเครื่องมันมีด้วยเหรอวะ ข่าวอะไรเป็นรูปทรง
กูก็ไม่รู้เนี่ย
เฉยนะข่าวสามมิติ
ข่าวสามมิติ
ก็ดีก็ดี
หาคนเดียว
บ๊ายบายบ๊ายบายตั้งใจเรียนนะ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ทำไมอ่ะ
เรามีคำถามอะไรจะมาถาม
ว่า
เรียนสายวิทย์ใช่ไหม
ใช่
ภาษาอะไรอยู่ในวิชาชีววิทยา
ภาษาอังกฤษ
ถ้าไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษ
ไม่ ก็ใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในการเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ภาษาจีน
ยีน
ภาษาจีน
อยู่ตรงอีเกตเด้อ ชีวะ ไม่ get กูก่อนจะ get ละแป๊บนึง
ภาษาจีนจีนจีน
อ๋อ
เอ
โอเคโอเค
อได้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 ดีได้เยี่ยม
ภูเขา
ตะวันเธอชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเจนครับ
ชื่อเจนเธอรู้ไหมว่าสารแปลกปลอมใดเกลียดเธอ
สารอะไรล่ะ
สารแปลกปลอมใดเกลียดเธอเธอรู้ไหม
ไม่รู้
แอนติเจน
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 นั่นมันแอนติเจนโอ้
โอเค โอ้นี่มึ
ดูแต่สู่ขวัญดูสู่ขวัญแล้วตลก
งกูมีคำถามจะมาถามมึง
มึงรู้ไหมว่า
ฟังกูก่อนมึงรู้ไหมว่าทำไมเวลากูทำผิดอ่ะคนอื่นก็ถึงไม่รู้กูทำผิด
กูจะรู้ไหมล่ะอีสัตว์
ตอบ เพราะว่า กูมีปากกาลบคำผิด
มุกหมามาอีสัตว์
มุกหมามาอีสัตว์
ปากกาลบความผิด
ขอตบท้ายวิดีโอเพียงเท่านี้ว่า มุกหมามาอีสัตว์
อีสันแล้วลิควิดกูหายไปถ้ากูไม่มีปากกาลบความผิดอ่ะกูจะใช้อะไรลบ
ลบคำผิด
ฮะจะใช้อะไรลบ
ยังหลบ
เออ ถูกใครบอกมันวะ
คนวะกู
เพื่อนๆมีคำถามจะมาถาม ของใช้อะไรโคตรเทพ เอาไอสัตว์โป๊ะ
เอาไอสัตว์โป๊ะ
มึงมีคำถามอะไรจะมาถาม ตอบรับกูหน่อยดิ ของอะไรแม่งโคตรเก่ง ใบเหรอเป็นของใช้ที่เหนียวเหนียว อะไรกาวอะไรกาวโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งอ่ะ อะไรอะไร เฉลยเลยนะ เทพกาว
เทพกาว
เทพกาวคืออะไรวะ มึงกูมีคำถามจะมาถามมึง เวลามึงล้มแล้วเจ็บอย่างเงี้ยใครจะมาวิชาอะไรจะมาดูแลมึง
ที่อะไรคือกูไม่เข้าใจมึง
คือเวลามึงล้มอะไรเงี้ยเออมึงเป็นแผลใช่ไหมวิชาอะไรจะมาดูแลมึง
ที่อะไรวะกูไม่รู้อ่ะ
เฉลยเลยนะวิชาชีววิทยา
ชีววิทยา
ตามนั้นแหละ
เออก็ประมาณเนี้ย